ครั้งนี้ต้องเป็นฝีมือเจิ้งฝูเถียนแน่ทุกคนก็รู้ดี โคเคนลังนั้นเป็นของเขา เขาโกรธที่เรายึดของล็อตนั้นไว้ไม่รู้ใช้วิธีไหนทำให้อาปอขโมยของกลางออกมา
ถือว่าอปอรับเงินเขาไม่ก็ถูกเขาขู่ แต่หลังเจิ้งฝูเถียนได้ของก็ไม่จำเป็นต้องทำให้อปอหายไปนี่
อีกอย่าง อยู่ๆก็ตัดมือพี่ปอไปไว้ท้ายรถเพื่ออะไร ตอนนี้เป็นหรือตายก็ไม่รู้
ลิต้า ฝ่ายไอทีจะปลดล็อกมือถือของอปอได้เมื่อไหร่
พวกเขาบอกพรุ่งนี้ค่ะ
เสี่ยวเต๋อ ตรวจสอบบัญชีธนาคารของอปอว่ามีการฝากเงินที่ผิดปกติไหม
ครับมาดาม
มาดาม ผลนิติเวชออกมาแล้วครับ จากผล ดี เอ็น เอ มือที่ขาดเป็นของพี่ปอครับ จึงบอกอีกว่าจากระดับการขยายตัวของหลอดเลือดและการแข็งตัวของหลอดเลือดคาดว่าตอนที่พี่ปอถูกตัดมือน่าจะยังไม่ตาย
อปอน่าจะยังมีชีวิตอยู่ ฉันจะยื่นขอทีม ซี ไอ บี กับผู้กำกับโจให้ติดตามเจิ้งฝูเถียน
มาดามคะทางเราเช็คเจอว่าเมื่อห้าชั่วโมงก่อนพี่ปอเกิดอุบัติเหตุมีรถผ่านเส้นอ่าวชิงสู่ทั้งหมดสามสิบแปดคันค่ะ
ไอวี่ ส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้ฉัน
โอเค เอ็น บี ทีม A มาดามพี่ปอโทรมาค่ะ
ส่งมาอปอตอนนี้อยู่ที่ไหนคุณโอเคไหม
มาดาม ช่วยผมด้วย ช่วยตามเขาเทียนกลับมาที มีแค่เขาที่ช่วยผมได้อ้อ
อปอคุณบอก
ขอบคุณนะจ่าปอ
打开这城市迷雾，看不清。